สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับแบบฝึกหัดของวันนี้จะเป็นในส่วนของใบงานวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆมาดูในคลิปการสอนไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะสำหรับใบงานภาษาไทยของวันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของให้นักเรียนนะคะระบายสีคำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนนะคะและเขียนลงในช่องว่างซึ่งจะเป็นรูปขององุ่นนะคะให้นำคำที่มีสระไอไม้ม้วนมาเขียนลงในช่องว่างที่เขากำหนดให้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆฝึกอ่านคำกันก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเลือกคำที่มีสระไอไม้ม้วนมาเขียนลง คำแรกนะคะ จออะจะ นอไอ ใน ฝอไอไฟไม่เอกไฟ คอรอไอใคร กอลอไอไกไม่โทใกล้ สอไอใส ตอโอโต ตออำตำมออัวมัว ชอไอชัยไม่โทใช้ จอไอ ใจ ยอไอ ใย บอไอ ใบ ดอไอ ได เดี๋ยวเด็กๆมาลองนับดูนะคะมีคำไหนบ้างเอ่ยที่เป็นคำสระไอไม่ม้วนค่อยนำมาเติมลงในช่องว่างตรงนี้นะคะไหนลองนับดูสิคะเด็กๆเจอหรือยังเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะซึ่งคำสระไอไม่ม้วนก็จะมีอยู่ด้วยกัน10คำนะคะ เด็กๆนำมาเขียนลงในช่องว่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ระบายสีนะคะเฉพาะคำสระไอไม้ม้วนนะคะเด็กๆเดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ สำหรับใบงานวิชาภาษาไทยแผ่นต่อมานะคะจะเกี่ยวกับเรื่องของสระอีนะคะให้นักเรียนระบายสีคำที่ผสมด้วยสระอีนะคะและเขียนลงในช่องว่างก็คือช่องว่างตรงกลางนี้เลยนะคะที่เขากำหนดให้เด็กๆมาฝึกอ่านคำตามคุณครูนะคะ กออีกีลออาลากีลาลออีลีลออาลาลีลา ปออี ปี หอมอไอไหมไม้เอกใหม่ ปี ใหม่ ทั้ง3คำนี้ก็เป็นคำสระอีแล้วนะคะ ต่อมาคำที่4บอไอ ใบ มอไอไมไม้โท ไม้ ใบ ไม้ ฝออี ฝี มออือ มือ ฝี มือ นออา นา ทออี ที นา ที ผออี ผี สอเอือเสือไม้โท เสื้อ ผี เสื้อ มอแอแมไม้เอก แม่ ชออี ชี แม่ ชี มออา มา หออา หา มา หา คำต่อมานะคะ มออา มา นออี นี มา นี หออา หา ขอองอ ของ หา ของ สออี สี ฟออาฟาไม้โท ฟ้า สี ฟ้า ดออู ดู ลอแอ แล ดู แล ดออี ดี จอไอ ใจ ดี ใจ พออพอไม้เอก พ่อ มอแอแมไม้เอก แม่ พ่อ แม่ ซึ่งคำที่คุณครูพาเด็กๆฝึกอ่านนั้นนะคะ ก็ให้เด็กๆเลือกเฉพาะคำที่ผสมด้วยสระอีมาเขียนลงนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ คำแรกเลยก็คือคำว่า กีฬาหนูก็เอาคำว่ากีฬามาเขียนลงใส่ตรงนี้เขียนให้สวยงามนะคะคำที่สองก็คือคำว่าลีลานะคะก็เขียนใส่ตรงช่องว่างตรงนี้อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ปีใหม่นำคำว่าปีใหม่มาเขียนใส่ตรงนี้นะคะอีกในส่วนคำที่เหลือเด็กๆก็สังเกตคำแล้วก็นำมาเขียนลงในช่องว่างตรงนี้ให้ถูกต้องแล้วก็สวยงามนะคะเด็กๆเดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดแผ่นต่อมานะคะ เด็กๆคะสำหรับใบงาน2แผ่นที่ผ่านมาวิชาภาษาไทยเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำใบงานภาษาไทยเพิ่มเติมอีก2ชิ้นนะคะของวันนี้ สำหรับแผ่นต่อมาก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสระนะคะสระอะอ่านว่าอะนะคะเป็นการผสมคำก็คือพยัญชนะกับสระนำมาผสมกับสระอะนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านคำแล้วก็พาฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันแรกก็คือตัวกบวกกับสระอะนะคะก็จะได้คำว่ากอะ กะหนูเขียนคำว่ากะใส่ตรงนี้ดอ อะ ดะ เสียงบอนะคะ บอ อะ บะ อ อะ อะ เสียงฝอนะคะ ฝอ อะ ฝะ ขอ อะ ขะ นะคะ ตรงนี้คำต่อมานะคะ จอ อะ จะ ตอ อะ ตะ นะคะ ปอ อะ ปะ ผอ อะ ผะ ถอ อะ ทะ คำสุดท้ายนะคะ สอ อะ สะ นะคะสำหรับใบงานแผ่นนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของสระนะคะ เด็กๆเขียนผสมคำตามคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เขียนชื่อกับชั้นรอนะคะ แล้วก็ รอทำใบงานอีกหนึ่งแผ่นนะคะเด็กๆสำหรับใบงานภาษาไทยอีกหนึ่งแผ่นนะคะ เด็กๆจะเกี่ยวกับเรื่องของสระอานะคะ เป็นการผสมพยัญชนะบวกกับสระนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูในคลิปการสอนนะคะ ว่าคุณครูจะพาเด็กๆทำแบบไหนนะคะ สระอา อ่านว่าอากอ อากา ดอ อา ดา บอ อา บา อ อา อา ฝอ อา ฝา ขอ อา ขา จอ อา จา ตอ อา ตา ปอ อา ปา ผอ อา ผา ถอ อา ถา สอ อา สา เด็กๆเขียนผสมคำนะคะ พยัญชนะแล้วก็สระอาเรียบร้อยแล้วก็เขียนชื่อกับชั้นนะคะสำหรับแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะ ก็จะมีใบงานอยู่ทั้งหมด 4 แผ่นนะคะ ให้เด็กๆทำงานให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เขียนคำระบายสีให้สวยงามนะคะ และค่อยส่งงานให้คุณครูนะคะ คุณครูจะเพิ่มแต้มสะสมความดีให้กับเด็กๆนะคะ ที่ส่งงานกันเข้ามาในทุกคนนะคะ